ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ศ <c oughs> รัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับมาเมือ่อประมาณเก้าปีที่แล้วนะครับสมัยผมขึ้นเป็นผู้ชกการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับเป็นผู้ชกการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเมื่อวันที่หนึ่งตุล,ลาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับก็มีผู้ใหญ่โต้งเสียนพักที่นครสวรรค์น,นะครับผู้ใหญ่โต้นะครับซึ่ง สนิทสนมเคารพนับถือกันกับผมนะครับนำพระมามอบให้ผมองค์หนึ่งนะครับนำพระมามอบให้ปกติผู้ใหญ่โต้งเนี่ยรู้ว่าผมเนี่ยเป็นสิทธิ์หลวงพ่อเดิมอยู่แล้วสิทธิ์หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อการวัดเขาแก้วหลวงพ่อขวดวัดถัวถนนใต้หลวงพ่อยูนวัดถนนเสดเหนือนะครับแต่้านอาพะอะไรมาให้ผมก็ไม่รู้ครับ เป็นพระอมพร้อมเลยครับผอมเหมือนเห็นสี่โครงเลยนะฮะเห็นสี่โครงเลยผมก็ถามผู้ใหญ่โต้งว่านี่พระอะไรเนี่ยผู้ใหญ่โตผู้ใหญ่โตอบอกเขาเรียกผมว่าเฮียนะฮะบ,บอกเฮียอย่างเฮียเนี่ยต้องครอมพระอุปคุตพระอุปคุตนะครับผมก็ไปศึกษาประวัติพระอุปคุตมานะครับ เป็นพระเก่านมนานแล้วนะครับเป็นพระเก่านมนานแล้วนะฮะพระอุปคุตพระอุบคุตเนี่ยในพุทธบัญญัติท่านเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้านะครับคือในประวัติของพระพุทธเจ้าก็จะมีพระโมคคลาพระสารีบุพระอนนท์อะไรเนี้ยนะครับแล้วพระสามาสัามพุทธเจ้านะครับแต่ปรากฏว่าพระอุปคุตเนี่ยท่านเกิดสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพานไป200ปีนะครับพระอุคุธก็ถือกำเนิดมานะครับในชมพูทวีสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชประวัติของท่านเนี่ยถือว่าเป็นพระอรหรันยุคหลังที่พระพุทธเจ้าปรินิพานไปแล้วนะครับที่มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับในการปราบพญามาร นะฮะผู้ใหญ่โต้งก็บรรยายให้ฟังว่าผมจะต้องปราบมารจะต้องพระอุปบุธนะครับผมตอนนั้นมันยังไม่มีวิกิพีเดียยังไม่มีสื่อโซเชียลอะไรเนี่ยก็ต้องไปค้นให้ประวัติจําได้บ้างไม่ได้บ้างาพระอุบุธเนี่ยเกิดเป็นลูกคนที่สามของพ่อของแม่ซึ่งเป็นพ่อค้าขายเครื่องหอมเครื่องหอมเนี่ยไม่ใช่พวกน้าหอมนะ เป็นเครื่องหอมเวลาเขาจะบูชาในโบสถ์พราหมณ์ในาศาสนาอะไรก็จะมีเหมือนเปลือกไม้หอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บบมีพ่อรหันองค์หนึ่งก็ไปคุยกับพ่อของพ่ออุปาคุตว่าอยากจะให้ลูกชายเนี่ยบวชให้พ่อพ่ออุปคุตก็บอกลูกชายต้องดูแลธุรกิจร้านค้าก็ยังไม่ให้บวชนะครับพอมีลูกคนที่สองก็ยังไม่ให้บวชอีกจนกระทั่งพ่ออุปาคุต คือก็เนิดมาก,ก็เป็นชายหนุ่มรูปงามมากนะครับท่านก็มาที่หลานพระลรหันนี่ก็มาที่หลานของพระประคุตกเทศเทศให้ฟังพระปกะคุตเนี่ยยังเป็นชาวบ้านนะฟังเทศแล้วเนี่ยปรากฏท่านบรรุโสดาบันเลยคือทำขั้นต้นนะครับเรียกว่าบรรุโสดาบันเลยนะครับ ด้วยความรูปงามพอมาขาขายคนก็มาซื้อของซื้อกิจาการขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความโชคดีมั่งมีสีสุกนะครับจนกระทั่งความงามของท่านเนี่ยไปเข้าตาของหญิงคณิกาหญิงคณิกาคือหญิงงามเมืองสมัยโบราณเขาจะมีหญิงงามเมืองนะครับสวยงามมากนางอางค์นี้แต่นางนางหญิงคณิกาเนี่ยอยากได้พระอ,อุปคุตก็ส่งลูกน้องมาว่าให้พระอ,อุปคุตไปหา จะบริการฟรีเลยไม่คิดเงินพระอัคคุตท,ท่านไม่ไปนะครับท่านบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะไปเจอหญิงคณิกาท่านนี้นะครับที่รูปสวยงดงามที่สุดในเมืองเลยทุกคนจองคิวกันเลยนะครับจนกระทั่งมีวันหนึ่งด้วยความงามของหญิงคณิกาคนนี้นะครับก็มีลูกชายของช่างนะัดถึงคิวแล้วหญิงคณิกาคนนี้จะต้องถึงคิวกับไอ้ลูกชายช่างนี่แหละ แต่ปรากฏมีมหาเศรษฐีคนเนี่ยเอาทรัพย์สินเงินทองมาทุ่มเทกับหญิงคณิกาคนเนี้ยลัดคิวลัดคิวหญิงคณิกาคนนี้ก็วางแผนเลยให้ลูกน้องตัวเองไอ้พวกถ้าพูดง่ายๆคือพวกเด็กคุณซ่องอ่ะนะครับไปตีไปตีไป,ตไปทําร้ายร่างกายให้ลูกในชั่งจนได้รับบาดเจ็บสาหัสไปพ่อแม่ของเด็กคนที่โดนนํา้ายก็อเอาเรื่องเนี่ยไปฟ้องกับพระราชา นะครับคือพระเจ้าอาโศกมหาาชท่านก็ถือว่าพฤติการของหญิงคณิกาหญิงงามเมืองคนนี้ชั่วร้ายมากท่านก็ลงโทษถึงก็ตัดมือตัดเท้าตัดจมูกตัดหูเลยนะครับเพื่อให้ตายนะครับเพื่อให้ให้ลงโทษเพื่อให้แหลงกากินนะครับพระวคุธเนี่ยทราบข่าวก็ไปหาหญิงคณิกาคนนี้หญิงคณิกานี่ก็ ร่างกายไม่ไหวเเลือดออกโสมกายแล้วตัดมือตัดเท้ามันหนักนะนะครับก็บอกว่าตอนเราลูกโฉมงามสักพักร่างทไมท่านไม่มาทําไมท่านมาในยามที่เราไม่เหลือความสวยงามอะไรแล้วเราเรียกว่าเราจะสิ้นชีวิตแล้วนะครับจะสิ้นชีวิตแล้วเขาพูดบอกว่าเรามาเพื่อมาปรงสังเวชให้กับเธอยามเธอ มีความสวยงดงามเป็นที่ต้องการของชายทั้งเมืองทั้งจมผูทวีนะอันนั้นเป็นสิ่งหลอกลวงแต่ที่อยู่สิ่งที่อยู่ในร่างกายของเธอจริงๆเนี่ยคือจิตวิญญาณและความสวยงามในร่างกายเธอต่งงางหากหญิงอนิกาได้ฟังก็เกิดเรื่องปีติแล้วก็ปรงนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับแต่ก็สําเร็จทำขั้นต้นนะครับได้ไปเกิดเป็นนางฟ้านางธิดานะครับ ต่อมาพระอ,อุปคุตเนี่ยก็มาต้องบวชตามคําที่พ่อเนี่ยเคยให้คามั่นสัญญากับพระพ,พิสุขเขาไว้นะครับพระอรหันต์ที่มาเทศโปรดมาขอเขาไว้นะครับพอบวชแล้วเนี่ยปรากฏว่าท่านเนี่ยถือสันโดษนะครับถือสันโดษก็เรียกว่าไปจําวัดอะเนรมิตครอบแก้วพลังแก้วอยู่ในสะดือทะเลเลยนะครับสะดือมหาสมุทรเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ฉันอาหาร,ร่างกายท่านก็เลยผายผมนะครับแต่ว่าท่านจับขึ้นมาบินธบาทเนี่ย เป็นวันวันพุธตรงกับวันพุธวันพระสิบห้าข้ามกลางเดือนอย่างนี้นะครับจะปลอมแปลงกายมาเป็นสัมเนนน้อยมามาโปรดกลางคืนนะครับไม่ใช่กลางวันนะครับมาบินทบาตนะครับเพื่อให้กายอยากท่านเนี่ยดำรงอยู่ได้นะครับเขาก็เลยทางประเพณีทั้งเหนือทางอีสานเลยมีประเพณีใส่บาตรกลางคืนคนบอกคนทางอีสานเนี่ยทำไมใส่บาตรกลางคืนคือเขาคิดถึงพระอุปคุตนะ ซึ่งเป็นพระอ,อรหันต์สาวกของสัมมาสาธธัมพุทธเจ้าที่มีอิทธิฤทธิ์มากที่สุดนะครับตั้งแต่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพานไปเนี่ยไม่มีใครที่จะมีฤทธิ์เท่าพระอุปคุตนะครับนะครับอันนี้พระเจ้าทรงหาราชเนี่ยท่านศรัทธาในพระพุทธศาสนามากท่านก็สร้างเกีย์ขึ้นมาแปดหมื่นสี่พันเดีย์แปดหมื่นสี่ครับที่เราเรียกกันแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์นะครับแต่พระเจ้าทรงหาราชเนี่ยสร้างเกีย์ขึ้นมาเนี่ย 84,000เจดีนะครับเป็นบุญใหญ่เลยทั้งชมพูทวทีเพื่อที่จะเพื่อที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็กำหนดให้มีพิธีสมโภช7ปี7เดือน7วันสมโภชใหญ่เลยนะครับเพื่อให้คนทั้งชมพูทวีทเนี่ยตื่นตัวศรัทธาพระพุทธศาสนาศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีการประชุมหมูส่สงฆ์ทั้งหมดเลยนะครับสมัยก่อนก็เรียกว่าประชุมหมูส่สงฆ์ทั้งจมพูทวีนะครับปรากฏว่าในงานพิธีเนี่ยจะมีพญามารพญามารเนี่ยเป็นคู่ปรับของพระพุทธเจ้าตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายัางยังไม่สําเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับพอพระพุทธเจ้าจะสําเร็จเนี่ย ไอ้พญามารนี่ก็ว่างจับว้างหอกว้างแหลนมาใส่แต่ว่าแพ้พระพุทธเจ้าครับสมัยนั้นนะครับก็กลายเป็นเข้าตอกดอกไม้ไปรวยให้พระพุทธเจ้านะครับไอ้พญามาเนี่ยนะครับพระสุร,รักษวดีมาเนี่ยนะครับไอ้นี่เป็นเทว,วดานะครับพญามาเนี่ยเป็นเทว,วดานะครับแต่ว่าอิจฉาพระพุทธเจ้าจะสําเร็จเป็นพระพุทธเจ้าพ,พอพระพุทธเจ้าตายไปปรินิพานปาไปสองร้อยปี พอพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างเจดีย์ขึ้น8ปดหมสี่ันเจดีย์เพื่อจะบูชาพระเจ้าเสือกอิจฉาเข้ามาอีกแล้วพญามารน,นะครับก็จะมาทําลายพธิธีมูสงนี้เขาก็รู้นะครับมูสงนี้ก็รู้ว่าเอจะทำอยังไงถึงจะแก้ไขเหตุการณ์นี้ได้ก็ปรากฏว่าระหว่างมูสงม,มาชุมนุมกันอะไรกันเนี่ยนะเพื่อจะทําบุญใหญ่ฉลองเจดีย์เนี่ย ก็มีเนสมมนสามเณรน้อยเนี่ยองคหนึ่งมาร่วมพิธีนี้ด้วยนะครับแล้วพญานาคเนี่ยได้ข่าวว่าจะมีงานพิธีฉลองเจดีย์แปดหมื่นสี่พันเกีย์พญานาคท่านก็ขึ้นมาด้วยมาร่วมทําบุญด้วยปรากฏว่าไอ้พญยาครุฑเนี่ยมันเห็นพญานาคมันก็จะจับพญานาคินเป็นอาหารนาคก็ มุดแผ่นดินหนีไม่ทันแล้วนะครับก็เลยเลือ้อยหนีไปในหมู่สงว่าขอให้หมู่สงเนี่ยช่วยด้วยนะครับขอให้หมู่สงช่วยด้วยหมู่สงก็บอกโอ้ยอาตมาไม่มีฤทธิ์ขนาดที่จะไปห้ามพญากุทธได้หรอกนะพญานาคก็เลื้อยไปอยู่ที่วางวางขาของเนนน้อยเนี่ยขอให้เนนน้อยช่วยเนนน้อยก็ทําเป็นเฉยว่าฉันเป็นแค่เนนเองจะไปช่วยอะไรได้นะครับ แต่ผลที่สุดเนนก็ต้องช่วยนะครับพอพญาพุธบินโชบมาเนนก็เลยบรรดาเนธิฤทธิ์เป็นลมพัดปลิวพญาพุธปลิวกระเด็นไปเหมือนแมงมีตัวหนึ่งเลยนะครับมูสม่สงก็โอ้ยอนุโมทนาบุญกับสามเณรมากว่าท่านเก่งมากเลยเนนน้อยเก่งมากเก่งกว่าพระสงฆ์ระดับใหญ่ๆอีกนะครับขอให้ท่านช่วยปกป้อง งานฉลองเจดีแปดหมื่นสี่พันเจดีนี้ด้วยถเถอะเนนบอกอาตมาเป็นแค่เนนหมู่สมก็จะลงโทษเนนครับบอกว่าท่านเนี่ยช่วยได้แล้วก็ไม่ช่วยทำอั้มอึง่งเล่นเอาหมู่สมตกใจหมดก็ลงธนกรรมนะครับเรียกว่าลงโทษเนนนะครับว่าเนเนเนี่ยจะต้องเป็นคนช่วยปกป้องพญามารที่จะมาทำลายพิธีฉลองมหาเจดีเนนบอกอ่า อตาตมาเป็นแค่เนนน้อยทําไม่ได้หรอกแต่ว่าเนนเนี่ยท่านมียานบัตรยานสมาบัตรท่รานทราบว่ามีพระสงฆ์อยู่องค์หนึ่งเก่งมากเก่งที่สุดในชมพูทวีปหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพานไป200รอปีเนี่ยก็เกิดพระสงฆ์องค์นี้ขึ้นชื่อว่าพระอุปคุตพระอุปคุตเนี่ยจำวัดอยู่ที่กลางสะดือทะเลเนลมิตร ข้อบแก้วอยู่ท่านไม่ขึ้นมาหรอกหมู่สงก็เลยให้พระอรหันต์รูปอื่นที่พอมีชีลลิตเนี่ยลมไปนิมนต์พระอุปคุตว่าให้ท่านช่วยขึ้นมาปราบพยามาณหน่อยพระอุปคุตก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วก็หมู่สงก็ขอว่าให้พระคุตเนี่ยช่วยป้องกันพยามาณหน่อยพระสุรสวดีมารเนี่ยนะครับถึงเวลางานฉลอง ให้พระสุรสัสวดีมานี้ก็ลงมาจากสวรรค์ชั้นหกนะครับลงมาเพื่อจะทำลายพิธีแต่พระเจ้าอโศมมหาราชเห็นพระอุปคุตแล้วท่านผอมนะร่างกายท่านผอมผอมแห้งแรงน้อยอ่ะเหลือแต่กระดูกพอวันรุ่งขึ้นพระอุบคุตที่จะบินถบาทพระเจ้าโสมมหาราชก็อยากจะลองว่ามันท่านจะไหวหรือเปล่าเนี่ยก็เลยให้ทหารเนี่ยปล่อยช้าง ตกมันเลยพญาช้างตกมันมาเลยนะครับให้วิ่งมาวิ่งฝ่ามาขณะที่พระอุปคุตกาลังบินระบาดเพราะอุบคุตรู้แล้วว่าพระเจ้าโศกมหาราชเนี่ยอยากจะลองวิชาท่านท่านกา็อธิษฐานจิตนะครับช้างเสกช้างนิ่งเป็นหินไปเลยพระเจ้าโกมหาราชเห็นก็ตกประใจเข้ามากราบขอเข้ามาลาโทษหมูสม่สงฆ์ก็เชื่อแล้วว่าพระอุปคุตมีอิทธิฤทธิ์จริง พอถึงเวลางานวันงานให้ท่านสุรสัศดีมานเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วบรรดาเป็นลมพายุมานะครับพระวคุษก็เอาลมหอบลมไปบรรดาเป็นฝนกรดตกมาท่านก็เอาเป็นลมพายุขอบฝนกรดไปตกในโพ้นทะเลนะครับไอพยามานก็แปลงกายมาเป็นกระทิงตัวใหญ่เลย จะมาขวิดเจดียด์ให้ล้มไปหมดพระอุปคุตก็แปลงกายเป็นพญาเสือโค่งตบพระอุปคุตก็แปลงตัวเป็นหน้าเกลียดเสียนมาจะกัดพญาเสือโค่งพระอุปคุตก็แปลงตัวเป็นพญาคุดนะครับจนพระอุปคุตเห็นว่าเอ๊ะไอพญามาน,นี่มันเกเรนี่ไม่ไหวนะครับพระอุปคุตเนี่ยเป็นพระอรหันต์นะครับคือเป็นมนุษย์แต่บวชแล้วแต่มีอิทธิฤทธิ์นะครับมีอิทธิฤทธิ์นะครับ และคุณเป็นเทวดามารังเกะพระุอคุตก็เลยเสกสายรัดประคตเนี่ยไปคล้องหมาเน่ามัดคอพญามารไปและอธิษฐานจิตว่าไม่ว่าจะเป็นเทพเทวาหรือพรหมชั้นไหนก็ตามขอจะได้แกะหมาเน่าตัวนี้ออกจากคอพญามารได้นะครับตอนนี้หมาเน่ามันเหม็นเนี่ยสายรัดประคตคือสายรัดเอวอ่ะคล้ายๆเข็มขัดที่เป็นเชือกของพระเนี่ยรัดคอพญามารอยู่ พญามารก็ขึ้นไปหาเทพสวรรค์ทุกชั้นเลยนะครับให้ช่วยแกะหน่อยเทพทุกชั้นเลยบอกว่าไม่มีใครแกะได้พระอุปคุตนี่มีอิทธิฤทธิ์มากบุญบาร,รมีที่ท่านเพียงภาวนามาเนี่ยสูงส่งมากไม่มีใครจะแก้ได้ขอให้พญามารเนี่ยกลับไปกราบพระอุปคุตเถอะ พญามารก็จนแทบเนี่ยไม่รู้จะทํำยังไงก็จะไปการาบพระอุปคุคุตเห็นว่าเกเรมากเลยพญามารเนี่ยก็เลยบอกว่านนทไปไปที่ภูเขานนทแล้วก็เนลมิตรสายรับปรากตเนี่ยให้ใหญ่ยาวรัดคอพญามารกับภูเขาเข้าไว้แล้วบอกว่าท่านเนี่ยทิฏฐิมานะสูงต้องการทําลายพระพุทธศาสนาอย่างเดียวเลยท่านจะต้องอยู่ตรงเนี้ย จนกว่าพิธีเฉลิมฉลองจะเสร็จคือต้องถูกลัดคออยู่กับภูเขาเนี่ยเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนะครับพระวาคุตก็ได้รับลักไอพญามารเข้าไว้ไอพญามาน,นี่ได้รับความทรมานมากก็พร่ำเพรอลำพันว่าในสมัยสมเด็จพระพุทธเจ้าเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสาเร็จอรหัน มันกว้างจากกว้างหอกกว้างแหลนมาใส่พระพุทธเจ้าท่านเป็นถึงพระพุทธเจ้าท่านยังไม่ลงโทษอย่างนี้เลยไม่เอามารัดคอเอามาเน่ามาผูกคอแบบนี้เลยทําไมสาวบของพระพุทธเจ้าถึงโหดร้ายอย่างนี้นะพระบกคุดก็ไปปรากฏกายให้เห็นให้พญามาเห็นว่าเรามันเป็นผู้ปราบกันท่านเป็นพญามาเราเป็นผู้ปราบมารท่านจะต้องถูกลงโทษให้หลาบจําถึงจะได้สํานึกนะ ถึงจะได้สำนึกพอพ้นพิธีเฉลิมฉลองมหาเจดีย์แปดหมื่นสี่พันเจดีย์แล้วเนี่ยเราจะปลดปล่อยให้จะกดสายรับประคบให้ท่านก็จะได้กลับไปให้พยาบาลได้สำนึกนะครับว่าเออที่เราไปอิจฉาพระพุทธเจ้าจะาํทำลายพระพุทธศาสนาขอให้เรามีโอ,อกาสได้ทำความดีบ้างเถอะวันหนึ่งถ้าเราได้ทำความดีเนี่ย เราจะเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยศรัทธาเมตตานี่คือประวัติข่าวๆของพระอุบุตนะครับ